สวัสดีครับ สวัสดีนานาทุกท่านนะครับ เช้านี้วันอาทิตย์วันหยุดครับ จะไปออกหมายกับ FC พอดี FC สั่งยาง 14 มิลเส้นหนึ่ง 15 มิลเส้นหนึ่ง แล้วก็ลูกดอก 5 ลูกครับ ก็จะไปส่งให้ FC แล้วก็ FC จะพาเข้าหมายนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลย ว่าวันนี้จะเหี้ยวหรือเปล่า เดี๋ยวขออนุญาตขับรถก่อนครับ นี่ก็สายแล้ว9 โมงละครับ FC จอดรถรออยู่นี่ฮะว่า
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ แล้วรถไปจอดไหน
จะเอารถไปจอดข้างในครับ
เออ
พี่ไปรับผมข้างในนะ
ได้ FC ท่าน โอเค เรียบร้อยครับ นี่ ครับ จะกลับบ้านอยู่แล้วเร็วฝนตก เดินทั้งวันไม่เจอเพิ่งมาเจอ ก่อนหน้านี้ก็ยิงปลาช่อนไป 2-3 ทียิงไม่โดน โอเค เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับ
ได้ไหมพี่
ได้ตัวเดียว ไปยิงตรงนู้นยิงตั้งหลายทีปลาช่อนนะยิงไม่โดน
ต้องไปขึ้นต้นไม้ตามข้างหลังนู่นนะพี่
เมื่อกี้ไปขึ้นมาตรงนู้นนะยิงปลาช่อน
เนี่ยผมก็ยิงมาเกือบ10 โลนะ
โอ้ ยิงปลาช่อน 3-4 ทีมั้งยิงไม่โดนสักทีกลับมายิงได้ตรงเนี้ย
ปลาอะไร
ปลานิล
มันมีอยู่ตรงฝ่ามือพี่ตัว ไม่ไหว ฝนมันทำเรื่อง มันตกทุกวันเลย
เนี่ยได้ไล่ตัวไปนะ
ได้13 ตัว
โอ้โหไซโลงั้นเลย
ตัดไซส์7 ขีด
พามาชมป่าน้า อ๋อใช้ปืนลม นี่ กล้องเห็นเปล่า
ไม่ได้ถ่ายปืน
นี่ ตัวละโลไซส์โลทั้งนั้นเลยเนาะ โอเคครับ
ขอบคุณครับ
กลับแล้วนี่
ครับผม
ก็ว่าจะกลับแล้วเหมือนกันทำท่าฝนทำท่าจะตก เดินเข้าไปถึงข้างใน
น่ะพี่ปลานิลวิ่งอ่ะนั่น
อ๋อนุ่นน้ำนุ่นๆนะ
ครับผม
ต้องอยู่ที่สูงเนาะ
ครับ
น่ะได้ตรงต้นที่เขาผูกเปไว้น่ะ กำลังจะกลับไปกินข้าวอ่ะเจอก็เลยยิง แต้มสองมาแล้วครับ หลุด เว้ยเอ้ย หลุดไปเลย ปนินหาหลุดไปตัวงอ่ะ ยิงตรงเนี้ยหลุดรีบดึงนี่แหละ นี่ ตัวขนาดนี้เมื่อกี้ยิงตรงนี้หลุดอ่ะ
เนี่ยอันนี้อะไรนี่
นั่นแหละมัดมันกัน
ร้อนเหรอ
เนี่ยตัวขนาดเนี่ยยิงตรงเนี้ย หลุดเลยดึงมาถึงป้าเนี่ยหลุด
นี่
เนี่ยลองแกลองขึ้นตามตรงที่แกนั่งเมื่อเช้าดิ เหมือนปลากำลังเข้าว่ะ
ปลาเข้าเย็น
เหมือนปลากำลังเข้าอ่ะ ฆ่าได้3 ตัวเลยเนี่ยถ้าไม่รุดได้4 ตัว
รุ่นเนี่ย
น่ะทีแรก ฝนตกก็เดินมากลับบ้าน เดินไปถึงตรงนั้นยิงตรงนั้นได้ปุ๊บก็เลยมาอีกหน่อย ก็เลยเดินย้อนกลับมา
ลอยผิวน้ำเลยใช่ไหม
มันว่ายเล่นตามริมลิ่งเลย
ไปซ้ำไหมนะ ได้อยู่
ใครนี่ก็เหมาะอยู่ได้สองตัว เล็กนี่อยู่มั้ง
จะกลับบ้านอยู่แล้วจะกลับไปกินข้าวรถแล้วหรือว่าพวกแกไปอยู่นู่นแล้วไงข้าเดินลัดมาดิ้งดิ้งดิ้งมานี่เลยฝนตกอะ มาแวะตรงนี้เห็นเอ้ยป่าเปล่าวะขึ้นปืนยิงป่าเว้ย ก็เลยอยู่ต่อ
โหเนี่ยนะใกล้ๆอย่างนี้นะ
มันมาติดลิงนะ
น้ำใหม่เนาะ
เหมือนมันล่างฝนตกเหมือนมันมาว่ายเล่นว่ะ แสดงว่าลุ่มมันอยู่แถวนั้นแน่เลย ไม่หยุดเลยว่ายวนอยู่นะ โดนไหม ปนิน โดนไหม
หายวิ่งเลยเมื่อกี้
กองติดเปล่าวะ อ๋อติดอยู่ เดี๋ยวมัดไว้งี้ก่อนนะแกคอยดูคู่มันเด้อ หัวแดงแป๊ดเลยตัวเนี้ย นี่ หัวแดงแป๊ดเลย หัวแดงแป๊ดเลยอะ มาตัวเดียว เฮ้ยมันลอยตัวเดียวอะ นี่ ดูปลา FC น้ำใหม่ครับ เฮ้ย 4-5 ตัวเงี้ยตัวสวยๆสวยๆเลย
โอ้ได้กี่ตัวหลายตัวเหมือนกันนะ
ผมจะกลับอยู่แล้วไปข้างในยิงไปชน ยิงจนอ่อนใจอ่ะ
ปลาช่อนนะ อย่างนี้ตัวเดียว
เลยกลับ มาฝนมันตกแล้วเดินมาอย่างนี้มายิงได้ตามนี้4 ตัว 5 ตัวแล้ว
เอออยู่นี่แหละปลามันขึ้นตอนเย็นนะ
แล้วก็ยิงลุดไปตวง รีบดึงยิงตรงเนี้ย มา
ปลาไม่เข้าตามร่องเนี่ย
ยิงมาถึงติดป่าปุ๊บ จะลงไปเอาลุดเลย
เออ
ตัวช่วยสิ
โอ้ได้โลหลายตัว5 ตัวเลย
ตรงนั้น4 ตัวแล้วมัดนู่นลอดตรงนั้นอีกตัวนะ
เออนะ
ไอ้บินไอ้นนไอ้บินอยู่ ยิงตรงนั้น3 ทีแล้วยิงไม่โดนเลยนะ
ได้กี่ตัวแล้วพี่ โอ้
นี่ครับ FC ด้วยลูกค้าด้วย
เออ ข้างหัวพอก
ลูกค้าลูกดอกลูกค้ายาง จะกลับแล้วไงนะแม่
ขาด ยางขัดแล้วไอ้เนี่ยเชือกขาด อยู่ยางหมกข้ามด้วยอ่ะ
อ๋อ
กลับก่อน
ครับเดี๋ยวผมก็กลับกันแล้วเดี๋ยวผมก็ตามกลับไปละ
เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวไปว่ากันใหม่พรุ่งนี้ไปว่ากันใหม่
พรุ่งนี้ผมเข้า3 ทุ่มก็พอมาได้อยู่
เออพรุ่งนี้อยู่ดึก
ฝั่งนี้มันไม่มีทางรถ
หมดกัดคุยด้วยนะนี่
นี่ อะไรพี่
ปนิน
ดูเนาะ
ไม่โดน
ฮะ
ไม่โดนโดนนี่ว่ะ
โดน มาสองตัว
เดี๋ยวผมมาคู่เมื่อกี้นี่ เดี๋ยวลงไปเอาพี่
กล้องติดป่ะติด
แต่ว่าเห็นตัวเดียวตัวล่างไม่เห็น
เห็นสองตัว
นางไล่หน่อยพี่ โดดน้ำเลยพี่
เดี๋ยว เพื่อมันหลุด
พี่ลองเดินออกมาเนี่ยกว้าง
ไปครับตามพี่ดำดูครับ
น้ำไม่ลึกมั้ง
น้ำไม่ลึก
ๆไปมิ
ใสสวย
ตัวเมีย
ตัวเมียมั้งพี่มันสั้นๆนะ
อันนี้ตัวเมีย
ผลงานก่อนกลับบ้านครับผม
ลงน้ำเป็นที่เรียบร้อย โอเค นี่ครับสรุปผลงานวันนี้ครับ6แต้มที่สวยครับ หลุดไปแต้มหนึ่ง นี่อันนี้ FC พาเข้าใหม่ครับ มาก็น้อง2คนรวมผมด้วยเป็น3คนอันนี้ของน้องครับ น้องก็ได้อยู่ วันนี้มากับยาง15มิลครับ เอา14มิลมาด้วยแต่ไม่ได้เอาออกมาใช้ โอเคนี่เรากลับบ้านกันเลย เต็มลังครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ ให้พวกผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ใส่น้ำปลาน้ำในร่าง
<laughs>
ใจไปดูกัน โน้เนี่ยปลายพุดอ่ะ
มันไส้ ตัวใหญ่ไม่เจอ เยอะเยอะนะแบบมันลอยเต็มเลยตรงต้นไม้